ป้าได้มากินดีคอนแทคตาป้าก็แจ่มขึ้นมา มองเห็นชัดขึ้น
คือดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นซื้อทานดีคอนแทคเนี่ย เพราะว่าผมกินกับตัวเองแล้วมันดีขึ้น ผมสามารถขับรถไปไหนมาไหนได้
ดีขึ้นเยอะเลยสายตาจะแจ่มแจ๋วเลยค่ะดิฉันเห็นกับตัวเองเลยค่ะ
ตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละแต่เนี้ยอีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นเลยต้องทอนนอกหมายในทาลูกตาพ่อไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมด แต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นวัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอ่ะป้าได้มากินดีแท็กตาป้าก็แจ่มขึ้นมา มองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละ2 เม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็น2 เม็ด พอชักดีขึ้นมาตองแท่งแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่ว่าตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มนะขี้ตาออกเยอะมากเลย จะดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดีของคอนแทคเขาไม่หลอกหรอกมันเรื่องจริง
ไว้ก็มองไม่เห็น ตอนหลังก็เลยไปหาหมอ หมอตรวจว่าเป็นต้อกระจก จะให้ผ่าตัด พอดีเพื่อนแนะนำให้กินดีคอนแทค ก็กินไป2-3 กล่องแล้ว รู้สึกดีขึ้น มองชัดขึ้น ก็เลยไม่ได้ไปผ่าตัดเท่าทุกวันเนี้ย
ผมเป็นต้อกระจกครับ สายตามองไม่ค่อยชัดเจนครับ น้องๆเขาแนะนำให้ลองไปทานดีคอนแทคครับ ทีแรกก็ไม่ กล้าเพราะเป็นโรคเบาหวานด้วยครับ น้องๆเขาบอกว่าทานได้เพราะเป็นยาสมุนไพรครับผม พอผมทานไปสักพักรู้สึกว่าสายตาดีขึ้นอาการดีขึ้นมองเห็นชัดขึ้น
ฉันเป็นต้อเนื้อเพื่อนแนะนำให้กินดีคอนแทคต้อที่เป็นเริ่มหดตัวลง ดีขึ้นมองชัดขึ้น อยากแนะนำเพื่อนๆที่มีสายตาอย่างดิฉัน ให้มากินดีคอนแทคดิฉันกินหมดประมาณ1กล่องของเขาดีจริงๆค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆค่ะ
อาการที่เป็นแรก ๆ ก็ปวดตาค่ะ ปวดไปถึงหัวมาสมองเลยค่ะ แสบตาดีคอนแทคนะ ก็สั่งมากินพอกินแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมา ตามันจะมีขี้ตาออกมาแล้วก็ไอ้แดงๆอ่ะมันก็เป็นขี้ตาออกมาประมาณ 4-5 วันแรกนะ ต่อไปก็ตาก็จะใสขึ้นประมาณ 15 วันก็จะใสแจ๋วขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่ว่าสายตาพร่ามัวทานดีคอนแทคนะคะทำให้ดีขึ้นเยอะเลยสายตาจะแจ่มแจ๋วเลยค่ะ ดิฉันเห็นกับตัวเองเลยค่ะ
อายุ 65 ตอนนี้ เกษียณแล้วที่ไปตรวจนะตามโรงพยาบาล หมอบอกสรุปแล้วเป็นต้อหินมีอาการปวดศีรษะ เหมือนกับคนปวดหัวแบบโรคไมเกรนตามันจะ ฝ้าฟางมองไม่ชัด เวลาขับรถมันแยก ไฟเขียวสัญญาณไฟเขียวไฟแดงเนี่ยเราแยกไม่ออก ควรหาวิธีรักษานะอย่างอื่นตอนนี้มันมีมาสนใจเรื่องดีคอนแทคเนี่ยก็ศึกษาอยู่ระยะหนึ่ง ผลสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจลองซื้อทานพอทานได้สักประมาณ1 เดือนมันก็ เริ่มแยกวงกลมกับลูกศรได้คือดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นซื้อทานดีคอนแทคเนี่ยเพราะว่าผมกินกับตัวเองแล้วมันดีขึ้นผมสามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ไปอุบลไป ทางไกลเนี่ยผมขับได้หมดอ่ะ นะตอนเนี้ยมันก็อาการมันก็ดีขึ้นผมตัวผมกล้ารับรองนะเพราะผมเป็นแล้วผมซื้อกินแล้วมันดีขึ้น
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สั่งของมาวันนี้นะคะเป็นแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมจะส่งให้กับลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งตัวดีคอนแทคมานะคะ ตัวนี้ก็คือจะดูแลในเรื่องของดวงตา มีอาการพร่ามัวมองไม่ชัด แสบคันเคืองตาน้ำตาไหลตัวนี้นะคะดีคอนแทคทานเช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดตัวนี้ช่วยได้ค่ะ 1 เดือนเห็นผลชัดเจน แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่สั่งตัว vivo นะคะ vivo ตัวนี้มันจะดูแลเรื่องต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อมได้ดีมาก มันจะเข้มข้นกว่าดีคอนแทคถึง 2 เท่านะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ในนี้แล้วที่ลูกค้าสั่งมานะคะ วันนี้เบนก็จะเตรียมตัวจะส่งให้ลูกค้าบ่าย